สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องของแพนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ เพื่อนเก่าทุกคนนะคะ หรือว่า FC เก่าทุกคนนะคะ ที่คอยให้กำลังใจแพนนะคะ คอยสนับสนุนช่องเล็กๆของแพนอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ทุกคนนะคะ สู่ช่องเล็กๆของแพนนะคะ ก็ฝากช่องเล็กๆของแพนไว้ในดวงใจของทุกคนด้วยนะคะ ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะเป็นคลิปนะคะของการเปิดกล่องนะคะ ทุกคนซึ่งแพนนะคะก็ได้สั่งของนะคะจาก Amazon มานะคะ ทุกคนซึ่งมีเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดไปพร้อม ๆ กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนถ้าทุกคนพร้อมแล้วมาชมกันได้เลยค่ะ ค่ะก็จะมี 1 กล่องนะคะ ทุกคนไปแล้ว 1 กล่องเนาะแล้วก็มีอันนี้อีก1นะคะ แล้วก็มีอันนี้อีก1อย่างนะคะ ทุกคนนี่ค่ะมีทั้งหมด 3 ด้วยกันนะคะ 3 กล่องเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องที่ 1 ก่อนนะคะ ดูว่าเป็นอะไรนะคะ กล่องนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยนะคะ แพนก็ไม่ได้สั่งของมาจาก Amazon นานแล้วนะคะ ทุกคนซึ่งเพราะว่าช่วงฤดูหนาวเนาะไม่ค่อยได้สั่งอะไรนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้ารองเท้าต่างๆนะคะ แล้วก็จะไม่ต้องใช้เยอะเนาะส่วนใหญ่ก็จะใช้แค่ที่มันจำเป็นจริง ๆนะคะ เพราะไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ทุกคนเนาะ โอเคทุกคนได้มาแล้วหนึ่งอย่างนะคะ คืออะไรเนาะทุกคนมาดูกัน แบบนี้นะคะ โอเค นี่เลยทุกคนท่าดา ทุกคนเห็นแล้วก็อาจจะ ดูว่าเป็นอะไรนะคะ ดาวนี่ทุกคนเห็นกันเลยเนาะ คือไม้เซลฟี่นั่นเองนะคะ ทุกคนเนื่องจาก ตอนนี้แพนก็มีแล้ว1อันเนาะแต่แพนก็อยากได้มาอีกสัก1อันนะคะ เพื่อที่จะ ใช้ควบคู่กันนะคะเนาะเผื่อว่าอีกอันหนึ่งหาไม่เจอนะคะแล้วเจออีกอันก็ยังดีนะคะ ทุกคนหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวลองใช้ดูเนาะ กล่องก็จะมีประมาณนี้ให้นะคะ แล้วก็น่าจะมีไม่แน่ใจว่านี่คืออะไรเนาะ อ๋อ น่าจะเป็นคู่มือนะคะ อ๋อ ก็คือแบบเรียนรู้เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคน ดูด้านในนะคะ จะต่างจากที่แพนใช้อยู่นะ โอ้ แบบนี้นะคะ ทุกคน ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นที่มีคนใช้แล้วหรือยังเนาะ เพราะบางอย่างนะคะของ Amazon เนาะก็จะเป็นของที่คนใช้แล้วซื้อมาแล้วก็สั่งมาแล้วก็เป็นก็คืนเนาะก็คืออาจจะไม่ชอบหรือว่าด้วยสาเหตุอะไรก็ตามนะคะ อันนี้น่าจะเป็นของใหม่อยู่หรือเปล่าเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใช้ยังไงนะคะ เครื่องมือไม่มีเมนูให้เลยนะคะ ทุกคนก็จะมีแค่นี้นะคะ โอ้ยแพนจะใช้เป็นไหมเนาะโอ้ยดูเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้คล้ายๆกับที่แพนมีอยู่เนาะ อ๋อก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะคะแล้วก็สามารถที่จะ ดึงได้ แพนสั่งสีดำเหรอแพนจำไม่ได้นะคะว่าสั่งสีอะไรเหมือนกับว่าแพนสั่งสีขาวนะคะถ้าจำไม่ผิดเนาะเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนะคะ <laughs> เหมือนกับว่าเราสั่งสีขาวมา หรือว่าแพนสั่งสีดำแพนก็จำไม่ได้นะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นสีดำประมาณนี้นะคะนี่ก็ใส่โทรศัพท์เนาะยืดหยุ่นน่าจะได้หมุนได้โอ้หมุนได้ด้วยนะคะทุกคน ค่ะก็จะประมาณนี้ นี่รู้สึกว่ามันเป็นเซลฟี่ด้วยนะคะทุกคนเอ๊ะอันนี้คืออะไรเนาะ เดี๋ยว แพนก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะทุกคน เดี๋ยวก่อน อึ๊บ อ๋อ นี่จะเป็นตัวอ๋อน่าจะอ๋อโอเคฐานมันเนาะ โอเคแล้วก็เอาฐานออกแล้วก็มันก็จะใช้งานได้ โอ้ ไม่สามารถที่จะถือได้ด้วยทุกคนก็คือเหมือนเซลฟี่นะคะเนาะแล้วก็ถ่ายเซลฟี่แล้วก็เราก็มากดตรงนี้นะคะ ใช่สำหรับเซลฟี่เนาะ โอเคก็ผ่านไปแล้ว1ชิ้นนะคะทุกคนกล่องที่1นะคะโอเคต่อไปนะคะ เรามาดูกล่องที่2กันนะคะทุกคนถุงที่2นะคะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ ไม่ได้เปิดให้ทุกคนดูนะแพน <laughs> ไม่ได้หมุนกล้องมาแล้วค่ะทุกคน เห็นแวบๆใช่ไหมคะ อ๋อ นี่ค่ะทุกคน เล็บปลอมนะคะสวยงาม สวยงามนะคะ นี่เลย โอเคแล้วก็มี ทาราโอ้รองเท้าทุกคนสวยงามสีแดงนะคะ เป็นรองเท้าสำหรับวิ่งหรือว่าเดินหรือว่าออกกำลังกายนะคะทุกคนเพราะว่าของแพนเนาะตอนนี้รองเท้าก็เริ่มไม่ดีแล้วนะคะเนาะของแพนใส่มาเกือบโอ้อยู่ที่นี่เกือบจะ4ปีแล้วนะคะทุกคนก็เกือบ อายุของรองเท้าก็ประมาณเกือบ4ปีเหมือนกันนะคะเนาะเพราะแพนซื้อมา ตอนนั้นนะคะตอนที่มาใหม่ๆนะคะ แป๊บนะคะทุกคนเดี๋ยวดูข้างในนะจะเป็นยังไงบ้าง ไม่มีกล่องนะคะ สวยงามนะคะปกติแพนไม่เคยมีรองเท้าสีแดงนะคะทุกคน เดี๋ยวต้องลองใส่นะคะ ลองดูนะคะไม่รู้จะใส่เป็นไงบ้างนะคะทุกคน นี่ค่ะ สีแดงสวยงามนะคะ <laughs> โอเคมาดูกล่องต่อไปเลยนะคะทุกคนอีกหนึ่งถุงนะคะทุกคนมาดูด้วยกันนะคะว่าเป็นอะไรเนาะ ลุ้นลุ้นลุ้นนะคะทุกคน โอ้ โรซี่ก็นั่งข้างๆอยู่นะคะทุกคน อ๋อทุกคน ดูค่ะรองเท้าอีกนะคะ มันก็ซื้อมา เดี๋ยวมาดูด้านในกันเลยนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะคะ ทุกคนเนาะคนก็จะออกมาเดินกันนะคะแล้วออกกำลังกายด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ แพนก็เลยลองซื้อมาก่อนนะคะ แล้วก็พอดีมันเป็นซื้อทางออนไลน์ใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเราจะใส่ได้ไหมนะคะ แล้วก็เลยสั่งมา 3 คู่ก่อนนะคะ ทุกคน แล้วถ้าสมมติว่าใส่ไม่ได้เนาะก็สามารถที่จะคืนได้นะคะของ Amazon เนาะแพนชอบ Amazon อย่างนะคะ ก็คือสามารถที่จะคืนของนะคะ ถ้าใส่ไม่ได้เนาะก็สวยงามอยู่นะคะ ทุกคนสีดำประมาณนี้นะคะ หนึ่งคู่เนาะโอ้ยชอบดม <laughs> ดูว่าใหม่อยู่หรือเปล่าแพนว่าสีแดงสวย สีแดงนะคะ ก็คนละอย่างเดี๋ยวลองดูมาดูอีกคู่หนึ่งนะคะ ทุกคนคู่สุดท้ายเนาะ โอ้อันนี้นี่ โรซี่ก็รอลุ้นข้างๆนะคะ ทุกคนตอนนี้โรซี่ก็นอนดูข้างๆ โอเคเดี๋ยวลองดู ทุกคนเขาไป อันนี้น่าจะเหมาะสำหรับเดินโดยเฉพาะจริงๆนะคะ ทุกคน โอเคโอ้อันนี้แบนแต่เลยนะคะ ไม่รู้จะใส่เป็นไงบ้างนะคะ อันนี้เบอร์38มันก็38หมดเลยเนาะพูดถึงมันก็น่าจะใส่ได้อยู่นะ ทุกคนอันนี้ก็จะประมาณนี้ <laughs> อันนี้เดินป่าเลยนะคะ คู่นี้เนาะ เทียบสุดถ้าให้เทียบกันนะคะ แพนคิดว่า อันนี้ค่ะก็จะมี1 2นะคะ ทุกคนแล้วก็อีกคู่หนึ่ง เดี๋ยวต้องพิจารณา2คู่นี้เดี๋ยวไปดูอีกทีนะคะ ว่าจะเก็บคู่ไหนไว้นะคะ ทุกคนก็ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนไม่มีอะไรมากก็มีรองเท้า3คู่นะคะ แล้วก็มีไม้เซลฟี่นะคะ แล้วก็ไม้สำหรับตั้งกล้องได้ด้วยนะคะ ทุกคนใช้ได้2อย่างก็คือเซลฟี่แล้วก็เอาไว้สำหรับตั้งมือถือของเรานะคะ ทุกคนเนาะแล้วก็มี เล็บปลอมนะคะ ทุกคนค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รอลุ้นไปด้วยกันนะคะแพนก็ต้องขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะสำหรับการรับชมนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็กำลังใจที่มีให้กับแพนเสมอนะคะแพนก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ที่สำคัญที่สุดนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย